สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับต่อกันอีกคลิปนี้นะครับ ก็ทักทายพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กัน ในคลิปนี้นะครับ ทาง น้ำซอยก็จะได้มา เว้าถึงทางคุณพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์นะครับสืบเนื่องมาจากวันที่ วันเสาร์ที่หก ที่ผ่านมานะครับทางพ่อกรรชัยทีมงานพ่อกรรชัยน้อง ปอมแปมพระเอกฮอตดี้ แล้วก็ อีกทั้ง ผมนะครับแล้วก็ทีมงานที่ติดตามกับพ่อนะได้ไป ที่อาณาจักร พ่อวีระพงษ์นะครับไปบ้านพ่อวีซึ่ง ช่วงนั้นไปนะครับ พ่อกรรชัยก็ว่าวัตถุประสงค์เพื่อมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อวีแล้วก็เพื่อที่สิ ดันช่อง YouTube ของพ่อวีให้ครบ สองหมื่น ผู้ติดตาม นะครับเพราะว่าเมื่อนั้นน่าจะ หมื่นเจ็ดพัน บ่ครับถ้าจำบ่ผิดเนาะ หมื่นเจ็ดพัน กว่า หมื่นเจ็ดพัน กว่าผู้ติดตาม ปรากฏว่า อ่า พ่อตกแรงมา แยกย้ายกันกลับ ได้ผมก็ส่องเที่ยวแนมทางเบิ่งช่องพ่ออยู่เลยนะครับปรากฏว่า สองหมื่น แตกในคืนวันที่หกในมื้อนั้นนะครับเพราะว่าพ่อหลังจากแยกย้ายกัน พ่อวีระพงษ์ก็ เดินทางไปร่วมงาน ร่วมงานศพนะครับสวดอภิธรรมศพของคุณพ่อ สาธิตทองจันทร์ผู้เพิ่นล่วงลับเพิ่นก็อยู่เป็นคนกาฬสินธุ์ อยู่กาฬสินธุ์เพิ่น คน อำเภอบัวขาวกุชินารายณ์ นะครับถือว่าเป็นคนกาฬสินธุ์นำกัน พ่อวีกลับไปแล้วก็ แทบช็อกกับ ระบบอุ๋งอิ๋งถือว่าระบบอุ๋งอิ๋ง อ่า เอฟ ซี พลังเงียบเฮาเนี่ยทำงานนะครับพ่อวีเพิ่นก็ สองหมื่น ผู้ติดตามแตกแล้วนะครับนี่ล่าสุดผมเบิ่ง เดี๋ยวนะครับขออนุญาตเบิ่ง วีระพงษ์นะครับนี่ของพ่อวี นะครับอืม ใช่ละมันเงาเงาครับเงา ระบบอุ๋งอิ๋งทำงานครับตอนนี้ หน้าบ้านพ่อวีนะผู้ติดตาม สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย น่าจะเป็น สองหมื่นสองพัน หมดละครับถ้าหลังบ้านพ่อวี อ่าแล้วก็เพิ่นตกลงกันนะครับพ่อกรรชัยก็บอกว่า คุยกันว่าอย่างน้อยพ่อวีต้องลง เมื่อเมื่อของวันที่หก หกวันที่เจ็ดนะครับในวันอาทิตย์ที่เจ็ดขอวันที่เจ็ดน่ะที่พ่อการเดินทางไป อ่าส่งครูเอนะ พ่อกรรชัยว่าขอหกคลิปในมื้อนั้น อ่าอย่างน้อยหกคลิป พ่อก็ทำได้นะครับพ่อวีทำได้ หกคลิปบ่แม่นเพิ่นลงเจ็ดหรือแปดเพิ่นบ่ผมก็เบิ่งไล่เรียบเรียงคลิปเพิ่นอยู่ มีคลิปฮอด ล่าสุดมันไปตัดผมครับเมื่อวานนี่แล้วก็ไปเตรียมงาน ประกวดลูกทุ่งที่ม.กาฬสินธุ์แล้วก็พ่อวีพูดถึงพ่อกรรชัยเรื่องโอ้คนเบิ่งหมื่นเลยครับ คลิปแรกของวันที่เจ็ดเพิ่นน่ะสิเป็นอลังการ พี่น้องมาดูทีมจัด ทีมมันไฟทีมเวทีเพิ่นแล้วก็สุดแซ่บเพิ่นมี เอฟ ซี มีแขกไปหา แล้วก็คลิปที่สามที่สี่ ที่ห้าก็จังเป็นเพิ่นเว้าถึงพ่อกรรชัยคนเบิ่งหมื่นนะครับ อ้าวนั่นแหละครับถือว่า เป็น เอฟ ซี พลังเงียบเฮานะครับ เอฟ ซี บ้านฮักของอีหลาทุกๆหลัง อ่า เอฟ ซี อีหลา เอฟ ซี สาวน้อยเฮานะครับที่เขาไปอุ้มชู support บ่ว่าผู้ใดคิดดีคิดดีทำดีกับองค์กรเฮากับศิลปินเฮากับอีหลานะครับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่เฮาก็สิไป อ่า อุ้มชูไปสนับสนุน อุปถัมภ์สนับสนุนนะครับอย่างเช่นของทางหนุ่มสอเองทางช่องของหนุ่มสอนี่ก็ตอนนี้ก็เดินทางมา เรื่อยๆครึ่งแสนแล้วครับ หกหมื่น กว่าแล้วเนาะ หกหมื่นสี่ จะ หกหมื่นห้าพัน ว่าจะฤดูกาลนี้ว่าจะ ขอ ให้ถึงแสนนะครับเพราะอย่างในการทำ YouTube ถือว่าเราได้รับรางวัลก็คือ ถ้าครบ หนึ่งแสน ซับสไครบ์ หนึ่งแสน ผู้ติดตามก็ได้โล่เงินนะครับ จากทาง เจ้าของ YouTube เพิ่นทางสหรัฐเพิ่นส่งมา <coughs> เพื่อเป็นเกียรติคุณเนาะครับเนาะถ้าถามว่าก็เป็นผลงานที่เฮาได้เฮ็ด ทำแล้วก็ถือว่าเรา เขามาทำข่าวทำคลิปข่าวทำ เรื่องของวงสาวน้อยแล้วก็ข่าวอีหลากับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เฮานั่นแหละครับสนับสนุนมาล่ะจนมาเว้าถึงของพ่อวีน่ะเพิ่นก็แทบช็อกคือกันนะครับระบบอุ้งทำงาน นะครับ สองหมื่น กว่า ผู้ติดตามนะ พ่อเราก็เพิ่งเฮ็ดบางเดือนใดครับ ของพ่อวีสองสองเดือนไป ถือว่าเร็วเร็วเลยครับขึ้นมาปานนี้ เร็วนะครับพ่อก็ยังพ่อเฮ็ดใหม่ๆในรุ่นนะครับขึ้นทีละคนสองคนสามคนขึ้นสิบคนเพิ่นก็ดีใจแล้วพอมาเจอระบบอุ้งอิง เพราะว่าช่วงทำแรกๆผมก็ไปกินข้าวแลงกับเพิ่นก็ได้คุยปรึกษาพ่อเราบอกพ่อวีมื้อ มื้อไปบ้านพ่อวีวันเสาร์พ่อเพิ่นก็ว่าถือว่าเพิ่นเป็นน้องหลาน้องหลาในวงการ YouTube พ่อว่าจั่งซี้ ถือว่าเป็นลูกศิษย์ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกกับพ่อกรรชัยเพิ่นสิเพิ่งเข้ามาทำนะครับฝึกหัดทำปกติอ่าเพิ่นก็สิมีทางแอปฟ้า นะครับทำเพจทำเรียวทำเนี่ยแต่ YouTube ก็ ก็เคยมีแต่เหมือนกับถูกปิดกั้นแล้วก็ตั้งแต่นั้นนานแล้วครับตั้งวงใหม่ๆว่าซั่น ก็หายไปอันนี้พ่อเลยกลับมาทำ ก็ถือว่า พ่อตั้งใจนะครับมีความตั้งใจเพิ่น มีบอสโจเป็นไอดอลไอดอลทางโซเชียลนะครับบอสโจเป็นไอดอลมีพ่อกรรชัยผู้ประสบผลสำเร็จเป็นครูบาอาจารย์ที่ ตามพ่อวีเพิ่นว่าเนาะครับเนาะแล้วก็ยิ่งมาได้รับแรงศรัทธาของ พลังโซเชียล อ่าคอยอุ้มสู้สนับสนุน เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พลังเงียบบ้านฮักของอีหลาทุกหลังแล้วก็ศิลปินของทั้งวงสาวน้อยเฮาคือเป็นพันธมิตรเครือข่ายนะครับศิลปินหมอลองหมอลำเฮาบ่ว่าวงใดถือว่าเป็นอาชีพเดียวกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมีหยังก็แลกเปลี่ยนกันตกทุกข์ได้ยากขาดแคลนก็ดึงก็จอง ขับเคลื่อนกันไปให้มันผ่านอุปสรรคได้นั่นคือบรมครูที่เพิ่น ได้เฮ็ดได้สร้างวงการมาเพิ่นความคิดความหาเพิ่นที่หลังจากที่เฮาได้ไปคุยนำเพิ่นแลกเปลี่ยนกันนั่นคือ เพิ่นจะไม่อิจฉากันนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับบ่ว่าสิเป็นหน่วยงานใดองค์กรใดถ้ามีการดูแลช่วยเหลือ support เกื้อกูลแลกเปลี่ยนความคิดอ่าแลกเปลี่ยนผลงานกันดีเบิดครับดีเบิดนะครับไม่ไม่ตั้งอยู่ใน อ่าความอิจฉาริษยากันนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะอ่ะคลิปนี้ผมก็เลยออกมาเว้า กับ ยอดผู้ติดตามของพ่อวีนะครับถือว่าระบบอุ๋งอิ๋งทำงาน พ่อวีเพิ่นก็เว้า แทบช็อกพุ่นละเพิ่นว่า นะครับระบบอุ๋งอิ๋งทำงานละ น่าจะ ขึ้นบ่แม่น สามสี่ พันน่าจะหลังจากวันเสาร์มานี่ น่าจะขึ้นเป็น สี่พัน ผู้ติดตามนะครับบ่ธรรมดาเด้ครับอย่างของพระเอกเต้ยนะครับ พระเอกของวงของพ่อวีที่เข้ามาในไลฟ์สดพอกันใช้น้ำกันของน้อง สี่พัน กว่า สี่พันเจ็ดร้อย ตอนนั้นตอนนี้ก็จะน่าจะ ห้าพัน นะครับเดี๋ยวสิเข้าไป เบิ่งคลิปน้องอีกอยู่นะครับดันๆช่วยกันขอบคุณนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ วัน Official จังใดก็ ฝากเบิ่งแย่งนะครับสนับสนุน ในการทำผลงานทำคลิปนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปลงหาข่าวนะครับทำผลงานให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เฮาได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับติชมอันไหนหรือแนะนำยังไงก็เม้นมาได้นะครับเม้นมาได้พร้อมน้อมรับเสมอนะครับรับฟังสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำหรับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ วัน Official ครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ